สวัสดีครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับวันนี้ผมจะพามาเดินเที่ยวตลาดอิ่มเอมสระบุรีนะครับใกล้ๆกับ โลตัสสระบุรีนะครับ ตลาดอิ่มเอมมีของกินเยอะแยะเลยนะครับ มีมาถ่ายคอนเทนต์จัดอีเวนต์เยอะแยะเลยนะครับโอ้ฮาโลวีน เทศกาลฮาโลวีนนะครับฮาโลวีน เทศกาลฮาโลวีนพี่หมีน้อย นะครับถ้ามาอิ่มเอมนี่ผมก็ ชอบกิน ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้นะครับโกนักบิน โกนักบิน ชุดละ50 บาท ก็มีสังขยากับนมข้นหวาน โอ้น่ากินเลยนะครับหัวละ40 50นะครับ โซนนี้เป็นโซนขนมหวานโซนแซบก็มี เดี๋ยวจะเดินดู ไปเรื่อยๆนะครับ มาเดินดูอาหารกันดู น่ากินโอ้ทุเรียน ทุเรียนเยอะแยะ น้ำข้าวโพด เดินชมนะครับ สังขยาน้ำข้าวโพดอร่อยอร่อย วุ้นกะทิวุ้นน้ำหอม อ๋อวุ้นนะครับ โอ้มี ส้มตำไก่ย่างส้มตำถาด มีโจอันนี้ก็เป็นโซนอาหารตามสั่ง ของกินเยอะแยะนะครับเป็นโซนๆเลย น่ากิน เห็นอะไรก็อยากกินเลยเวลาหิวกินเสร็จก็ไม่หิวก็ไม่อยากกินนะครับ ตอนหิวอะไรก็จะซื้อซื้อซื้อ โอ้น่ากินผัดไทยห่อไข่ ข้าวผัดกุ้ง เป็ดย่างยิ้มยิ้ม ราคาก็ปกตินะครับ40 50 60กุ้งหน้าชีส กุ้งหน้าชีส น่ากิน เดินดู ร้านผลไม้ น้ำปั่นน้ำแข็งใส เมนูกุ้งสดก็มีนะครับฝั่งนี้นะ ก็มีครับ ตลาดอิ่มเอมนะครับ อิ่มเอมสระบุรี น่ากิน ดูห่างๆ ยังไม่ซื้อเดี๋ยวเขาจะว่าเอา ขนมหวานน่าทานมากเลยนะครับ ร้านนี้ราคาก็ 25 บาท น่าทานมากๆ เลย เจ๊ด้วย อันนี้ก็โซนส้มตำ ส้มตำ มะละกอส้มตำ โอ้ ด้านหลังก็จะมีการขายของ เยอะแยะ เยอะแยะเลยนะครับ มี มาที่นี่อิ่มด้วยช้อปปิ้ง ซื้อของเดินเล่น ใครมีเด็กน้อย ลูกๆ ก็มาเล่นตรงนี้ได้ ของขายเยอะแยะเลย ตลาดอิ่มเอมนะครับ สามอย่าง 20 20 สามอย่าง 50 ยำแซ่บนะครับ ยำแซ่บ น่ากินจัง ยำแซ่บ ยำแซ่บ ข้าวต้มหอยกระทะร้อนนัวเนีย ข้าวไข่ข้น เมนูน่ากิน โกเล็กหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะ ซองเต้ โซนนี้ ร้านนี้ไม่มาขายเล็กบัวลอย โอ้ ก๋วยจั๊บหมูกรอบ
เยอะเหมือนประมาณว่ากินเกินแก้วหนึ่งอะ แล้วพอ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำขลุกขลิก น้ำปั่นนะครับ มะม่วงปั่น สับปะรดปั่น โอ้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เดี๋ยวผมโกโก้พ่อมดน้อยหาอะไรกินก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ